สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับช่องสาวปูอุบลคนงามนะคะ จะพามาต้ม หัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าสูตรโบราณค่ะ อันนี้เราก็เอากระดูกลงกระดูกหมูนะคะ อันนี้น้องปูจะต้ม ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราเอาผักชี แล้วเราก็ใส่ผง ผงสามเกลอนะคะ ทุกคน ตอนนี้ง่ายมากแล้วค่ะ ไม่ต้องไปนั่งโขกแล้วนะคะ มีสำเร็จขาย หลังจากนั้นเราก็เอาแครอทลงไปเลยค่ะ แครอทกับหัวไชเท้านะคะ ค่อยๆเอาลงนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวรอสักพักนะคะ ให้เดือดก่อนนะคะทุกคน อันนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะทุกคน เริ่มเดือดแล้ว เราก็จะมาใส่เกากี้ค่ะ นี่ค่ะเกากี้นะ เม็ดสีแดงๆค่ะ เราจะต้มเป็นสูตรโบราณนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีปลาหมึกแห้งนะคะ แล้วก็กุ้ง กุ้งแห้งค่ะทุกคน ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็จะมาใส่เห็ดหอมค่ะ ใส่เห็ดหอมแล้วก็มาปรุงกันเลยนะคะ มาปรุงกันนะคะ น้องปูก็จะใส่ รสดีค่ะ ช้อน ช้อนหนึ่ง แล้วก็จะใส่ซอสนะคะ ใส่ซอสลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะ นิดหน่อยค่ะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใส่กุ้งแห้งกับปลาหมึกไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมา คนให้เข้ากันนะคะทุกคน สีก็จะออก มี สีส้มนิดนึง เนื่องจากว่าเราใส่กุ้งแห้งไปนะคะทุกคนจ้ะ หลังจากนั้นเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ มาดูกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะโรยผักชีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า น้องปูก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับน้องปูด้วยนะคะ น้องปูจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ